ป๊าด
ตะกี้นาดำมันบ่มีหญ้าเด้ งัวมาหวดหวดเนาะ
มาถึงแล้วจ้า งูหยังล่ะ ติดในด่างบ่
งูป่า
โอ้ย บ่แม่นงูป่าเด้นั่น
งู
ตาแหบ่
งูตาแหเด้อ
พุ้นน่ะ ปลาเต้นดงๆ อยู่
งูหยังน่ะ ไปแม่งู
งูอะไรมันหนี
เอาไม่ เอามานี่ ไม่ ไม่
ไม่ นั่น นั่น นั่น
สิลงคายเฮาบ่ล่ะ คือบ่ไปอยู่ทางอื่น ว่าเห็นปลาบ่นั่น อุ้ย ปลาค่อสิเต้นกับคืนดีดงดีดงอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นปลา พุ้น พุ้น เต้นดงๆ อยู่ก้นตะเซอตะข่ายพุ้น พัด ปลาจ้า มื้อนี้มาจับปลา ฝนตกแฮงเบิดมื้อเนาะ น้ำแกงมา <laughs> เมื่อวานมื้อก่อนน้ำบ่ไหลแม่นบ่
ไปแม่ลง ผู้ใส่ขาสั้น
ลงบ่ได้เด้อ มันต้องไล่ไปบ่คะ
เออ เออ ยุ่ง โอ้ สัตว์ โอ้ หมด หมด
เดี๋ยว มึงจะลองตักเบิ่งปากปากเพิ่นเด้อ ลองตักเบิ่งปากปากเพิ่น
โอ้ย นั่นมันสิกระเด็นลง
มา ปะคอ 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 ไปแล้ว ออกไป อันไหนออกมา โอ้โห ปาด อาเปียว ปลาแม่ คือหลายแท้ อันนั้นมาใส่
เอาหม้อตักเอาเป็นหยัง
เอาหม้อตักจังไดมันสิขึ้นน้ำ ได้น้ำนั่นตัวเบาคือหยังแท้ เก่าแต่นี่ล่ะตัก เพื่อนเห็นบ่นั่นน่ะ มาเบิ่งเด้อ
เอาสิบ่
เออ นี่ล่ะตัก
สิได้บ่ โอ้ย อันนี้ก็มีแต่มด
ยามข้างล่าง
บ่อย
นี่ นี่น้ำมันเลิกเป็นบ่อจ่างเลยก็ต้องเปียกเด้อ นี่
บ่เลิกอยู่นี่
เฮายามเฮาลงเฮาต้องลงตรงนี้แม่นบ่
นี่ลงเหยียบใต้ผ้า อย่าเหยียบข้างในผ้าเนาะ เหยียบ
อ๋อ เหยียบนอกผ้า
จะไล่ไปตะกี้แล้ว
มา คือบ่เอาบิงมาวะ ต้องมาลงทางนี้นะคะ
ค่อยหย่อนลงในหลักขา
ค่อยๆ หย่อนขาลงนะคะ เอาถือกล้องไว้ เป็นวิดีโอนะคะ
โอ้ย มดนะ คือหลายแค่นี้
เคาะแน่ ตกไหม ว้าย มันก็ล็อกแท้ ว้าย ไอ้ผา
มันหนักพี่ ขึ้นทางเทิงจะบ่เลิก
จะปลาได้บ่สัตว์ ฮะ โอ้ย เลิกคัก สุดฮอดข้อพุ่นละคือนี่ แล้วที่เราจะเอาจากก้นมันลงไหน
รถหน่อยก็มีกัน
ว่าแม่นบ่ นี่ก็รถน้อยก็มี อ่ะ ก็ปูบ่มีฝักคอ
โอ้ย สิเอาปลารดดอก
ใส่ไป มันลงไป ทั้งไปแต่เนี่ยเนาะ ไล่มัน
ปลารดไปอัน ปล่อย เลี้ยงปลารด
จองแล้ว
ติปลารดตัวน้อยๆนะ เอาตัวน้อยบ่เอาตัวใหญ่
ไล่มันไปทุกคนใจจะใส่ดูไล่มันไปทั้ง ไล่มันไปทั้งคนเออมันไปไปถึงหน่อย มันถึงหน่อย เอาหนีมาลงมาอะไร มันบนมันลงมาอะไร มันลงทางใดกัน
เอาได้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  นี่มันคือหยัง น้ำไหลแห้งบ่มีหาหลายแล้ว ก็คือหยุดก่อนกันหยุดก่อน กดหยุด
รถหมองใด
นะ
ปุ่มดำ
มันไปแล้วบ่
กลางนะ
มันไปไปป่า
ๆเห็นแล้ว
สอนได้อ่ะงาน เอาไม่เด้
จัก ท้าย มาเบิ่งดิ นี่คือข้างหลัง ขาไปเสือ
โอ้ยปลาเข็งเอาไปปล่อย
หันกล้องนี้ให้นะคะน่ะ ภาพความทุรักทุเลนี่นะ
หลายบ่ ที่มีอีกอยู่เด้นั่นมันลงมาน่ะอีกแล้วนะ
สองเบิ่ง
อืม ต้องได้มายามอีกเนี่ยนี่ โอ้หลายอยู่เว้ย โอ้โอ้
เอาหมอมา
เอาหมอมาเอาหมอมาได้ปิวหัวเนี่ย
คนละหูหางมันใส่ เออ ตกมาแล้ว เดี๋ยวแกะก่อน นี่ให้ดูมั้ย เห็นไหมเห็นไหม
ปลาลงตง
ปลาลงตงตงน้อยบัดนี้จะเทได้บัดนี้ เอาแกะนี่ออกบ่แกะออกบ่
มันไม่หู้อยู่แกะให้หยัง
ไม่แกะ
แกะโลดมันจังเท่สะดวก เออ
ไปที่นี่เท
ปลาคอเขาสิบ่เต้นออกบ่
นี่เดี๋ยวสิจะทาปิดอยู่นี่
พอปิดหันกล้องมาทางนี้แม่ยายนี่จับกล้อง
โอ้ยมันเหียลง
จับกล้องเพราะมืออาชีพหันกล้องนี้ดิ เห็นไหมเห็นไหม
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวฟ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ป๊าด ปลาค่อใหญ่ก็มี
บัง
โดดที่ดินหนี
เอาอันคุ
รู้แล้ว
คุมาใส่ปลาค่อ
โอ้ย เดี๋ยว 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 เห็นไหม ปื๊ด เฮ้ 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 ปื๊ด อย่าบังกล้องแม่ล่ะ ปื๊ด
เหี่ย
เหี่ยบ่เป็นหยังดอก ตัวหนึ่งสองตัว แต่อย่าเหี่ยเบิด
มีเบิดละคุณ
เอาปิดบาดที่นี่ นั่นแหละ
พี่
นี่หิ้ว
แบ่งบ่ เอานั่นมาตักแบ่งผา นี่ เอาดึงขึ้นมาเด้อ ดึงหญ้าออกมา
ดึงออก
ทิ่ม เออ ขยับ
กุ้งคือบ่มีจักตัว
ป๊าด ปลา รออาปลา เยอะมาก ปลาลงตงเยอะมาก มีทุกอย่างเลย มีงูนำบ่อยู่หั่น
บ่ ตัวเดียวน่ะ
ตามหาเลย
ถิ่มลงใส่น้ำ
เฮาอุตส่าห์บ่เอา มันก็ชวนเฮาเอาไอ้ผาน่ะ ตัวนั้น ว่าแต่เฮาเอาบ่ เอาตัก เอาอันนั้นตักมา บ่ได้เอาถ้วยมาตักเนาะ เอาแนวตะแกรงนั้นมาตัก เอาตะแกรงมาตักใส่ถังมันหนัก ห่วยไปเทขึ้นเนี่ย
เอาอัน
เอาอันกระชังไว้มาตักแบ่งไป เดี๋ยวค่อยเลือก เอาไปแบ่งน้ำหนักออกซะก่อนนะ ไอ้ผา
เอาเลือกอยู่นี่ล่ะ สิไปเลือกใส่
เลือกเฮือนเฮานั่นน่ะ
เอาบ่ เอาแต่ปลาอันนี้ไปให้อันผู้เฒ่าก่อน
มันหนัก มันหิ้วขึ้นบ่ได้นี่แหม เนาะ ปลาตัวคอน่ะคือบ่เอาน่ะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยก็โลดเด้อ ที่ปลารดนี่คือบ่
ไปต้มบ่
โอ้ย เป็น
จังสิพอต้มติ
ตัวน้อยมันบ่ได้ดอก
เอาไปต้ม
แซ่บคือเก่า ปลารด
ผู้เฒ่าเนาะ ต้มใส่ใบ
ว่าแท้ตากแดดจักหน่อยให้เพิ่นนี่
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะแม่
ไปหมกก็ได้ นี่ปลาน้อย นี่ปลาใหญ่ นี่ปลาน้อย เอาคะเล่แม่
ใส่
นี่
เออ นั่นตัวใหญ่นั่น หยิบเอาแม่
ตัวใหญ่
หยิบมา
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อน้อยก็เอาโลด นี่ซ้ำนี่ก็เอาโลด
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
เอา
นั่นเดี๋ยวคุณปู่
กระดูก
หม้อบ่
กระดูกมันอัน โอกลางมันเปาะ นี่
ปลารดก็เก็บออกมาเด้อ ช่วยกัน
จะไปเฮ็ดจั่งใดกินน่ะปลาเค็ง ผู้เฒ่ากินได้อยู่
ผู้เฒ่าก็มีบ่
ทอดเนี่ยกรอบเลย กินได้เบิด เฮาทอดมาแล้ว อยู่เฮือน เออ
ทิ่มลงทอด
เออ ได้อยู่
เออ กินกับตำบักหุ่งได้
แม่น แล้วตำบักหุ่งด้วย เสิร์ฟคู่ตำบักหุ่งด้วยนี่
แม่น แม่น
ลูกเต้าก็กินตัว อันนั้นก็ให้ผู้เฒ่า